ยายอายเด้ อายเป็นด้วยเด้อ ล้างไปเลยสะพ้ายล้างไปเลยเดี๋ยวเพมาด่านะ
อ๋อ
ใส่แล้วไม่ถอดหมวก เดี๋ยวออกไปก็ฝนตกอีก เพลงดอกลำดวน อายเขาไหมเนี่ย สุขสันต์วันเกิด วันเกิดใคร อะไรขึ้นมาสุขสันต์วันเกิดวะเหรอเออบ้าเอ้ยไม่ใช่วันเกิดฉัน
ไหนไหนไหน
นี่ไพ่มาดูยายไม่ได้โกหกจริงๆเนี่ยวันนี้ทั้งวันสุขสันต์วันเกิด
ใครอะ
ใครอ่ะเอาแคปแคปแคปไปหน่อย
คุณใครอะ ทำไมอะ
เก็บไว้สิอยู่ๆมันก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดเนาะ เร็วจะหมดเวลาแล้วเร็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 ว
มันนี่ไม่ได้ฮะ
แคปยังไง
มันมันแคปไม่ได้ถ้า ถ้าซัมซุงอะมันแคปไม่ได้แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเลื่อนเลื่อนแล้วแคปอะมันก็ได้ แต่อันนี้มันเลื่อนไม่ได้เลยไงก็ก็เลยแคปไม่ได้
เอา มันให้ใครวันเกิดใครมันให้มาผิดคนแล้ว ถ่ายรูปเอาไว้ก่อน เสือเย็นเพลงอยากอยากยิงหนัก อยากชิงอยากยิงอะไรโว้ย เอาพายมาใส่เนื้อเพลงอันนี้ยายหน่อย ดอกลำดวนเร็ว เพลงดอกลำดวนเดี๋ยวร้องดอกลำดวนให้น้องโอเล่ฟังก่อน
ก็ก็จะลอง search ดู
เออเขียนก่อนเร็วๆข้ามมันบอกให้ข้าม เร็วๆดอกลำดวนเร็วเนื้อเพลงอ่ะ
แล้วเพลงเนี่ยไหน
เนื้อเพลงในนี้อันนี้เพลง บ่าววี ดอกลำดวน บ่าววีเหรอเอ้ยเพลงใต้มอสมอสชื่อมอสนะ เพลงอยากยิงหนัก เพลงอะไรวะอยากยิงหนัก ดอกลำดวน <coughs> ฟังให้เพราะด้วย โอ้ เพลงน่ากลัว อู้ทำไมฟังเพลงอย่างนี้เป็นเด็กเป็นเล็ก ห้อมกินดอกลำดวน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอทำไมฟังเพลงอย่างนี้ <coughs> inner มาก่อน หอมกลิ่นดอกลำดวนคืนเดือนหงายในค่ำคืนจันทร์ฉายสว่างไว้เห็นในตาเธอชัดกว่าคืนไหนสีน้ำตาลผมเธอปลิวสยายเมื่อลมพัดหน้าช่างงามดังฝัดฝันติดตึงตาขอมองดูเจ้าเอ๋ยแม่นางฟ้าสวยหนักหนาปิดอันนี้ก่อนไอ้เหรอแต่สายฝนโปรยกูพัดความเปลี่ยนเหงาโถมให้ใจเศร้าเฉาดอกลำดวนล่วงโรยลาปิวลับเกินกับตัวลึกลึกเกินยังละทมคืนคมกินดอกลำดวนในตาเธอช่างยวนเตาตึงติดดังความฝันแตกดอกดมรักเธอโอ้โอ้มาโอ้แม่ดอกลำดวนไม่หัวเราะสิเพื่อไม่เคยรู้จักจริงๆเพลงนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย